สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้ผมมีมีดปังตอเหล็ก Chipper Steel ครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันเป็นการชุบเตาถ่านแบบคมแข็งหลังอ่อนครับด้ามจับที่เพื่อนๆเห็นเป็นด้ามไม้พยูงครับ มาพร้อมกับซอง Kydex ลาย Kevlar พร้อมตัวล็อกปรับองศาได้ ราคามีดพร้อมซองอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ มีดคมหวานทุกเล่มนะครับ เทสคร่าวๆให้เพื่อนๆดูก่อนครับตัวนี้สับกระดูกไก่กระดูกหมูได้สบายมากครับ นี่ นะ เป็นงานแคมปิ้งพกไปแคมปิ้งทำครัวในป่าในดอยได้สบายเลยครับเป็นเหล็กต้านสนิมนะครับ มาดูความยาวของเล่มที่1ความยาวอยู่ที่5 นิ้วครึ่ง ความกว้าง 2.1 นิ้วสันหนา 5 มิล แม่ สวยงามมากครับ อ้าวลืมใส่ซองให้ดูครับ นี่ ใส่ซองให้ดูก็จะสวยประมาณนี้ครับ ต่อไปเล่มที่2ครับ ความยาว5 นิ้วครึ่งเท่ากันความกว้าง 2.1 นิ้ว ด้ามจับไม้พยูงลายสวยงามมาก ในเวลาจับมันสวยครับนี่เหมือนมีดคัตติ้งเล็ก สวยงามมาก เหล็ก Chipper Steel เป็นเหล็กแข็งเหล็กเหนียวเหล็กต้านสนิมนะครับนำเข้ามาจากประเทศออสเตรียโดยบริษัทสหมิตรเครื่องกลจำกัดครับเล่มที่3ความยาวอยู่ที่ 5.6 นิ้วตัวนี้ยาวมานิดนึงความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วสันหนา 5 มิลครับ ด้ามจับสีออกแดงเข้มๆมืดๆครับ ไม้พยูง สวยงามมากครับใส่ซองเหมือนกันทุกเล่มครับไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงเนี่ยจะเป็นแบบนี้ทุกเล่มสวยงามแบบนี้ทุกเล่มครับ นี่ครับ ชุดนี้มีอยู่3เล่มครับ เพื่อนๆสนใจเล่มไหนก็ทักทายมาได้ครับจริงๆมันเหมือนกันนะครับทักทายมาได้ราคา 2,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับผมสวัสดีครับ